เอาละครับ นี่นะก็คือเป็นของที่ผมฟาร์มมาเพื่อไปสู้กับบอสงูนะ ใน part แรก ดูนี่ผมสร้างบ้านไว้รอแล้ว เป็นฐานมีท่าเรือ มีฟาร์ม sugar cane นี่มีของชุดเกราะ netherite เต็มตัวพร้อม เอาจริงๆมันก็มีแค่ชุดเหล็กนี่แหละ นี่ แล้วก็มีของเหล็กเล็กน้อยไปฟาร์มมาจาก โลกปกตินะ เพื่อที่จะเอามาสู้กับ บางอย่างที่อยู่ในปราสาท เตรียมตัวบุกปราสาท แต่ก่อนอื่นก็ต้องไปฆ่าเจ้างูนั่นก่อน โดยที่เราต้องไปตามพิกัดนี้คือ-999 แล้วก็-39 นะ ก็เดิน ยาวๆ เอาละ ไหน น่าจะใกล้ถึงแล้ว นี่ไง ถึงแล้วครับ กับไอ้งูนั่นตามพิกัดที่ผมได้แคปไว้เมื่อรอบที่แล้ว ในที่สุดมันก็เป็นประโยชน์ ผมบอกแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาตีมันใหม่ ก็ไหนดูซิ โดนกูแน่แล้วล่ะ ขุดเข้าไปเลย เอาพังอีก ไม่เป็นไร ไหนเลือดไม่รีด้วย เลือดไม่รีอย่างนั้นก็โดนกู ไหนมึงอยู่ไหน อ๋อนี่ไง เจอแล้วตัวละ4ท่อน โดนกูแล้วไปไหน ไปไหน เอามั่ว เอาระเบิด เอาอะไรอ่ะ มองหน้า มองหน้า อุ๊ย โอ้โห การไม่ทัน ไม่เป็นไร นิดเดียว นี่ นี่ไงการ อุ๊ย ติดตันด้วย สวย สวย โดน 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 นี่ เอาเป็นไร อาปาก อาปาก เอา อะไร อ๋อ เอาหายไปแล้ว เอาไหน ไหนเกตอะ ไหนเกต เอา กูโดนเกียน กูโดนเกียน อะไรอะ ไหนยังไม่ได้เกตเลย กูจะเข้าปราสาทได้ไหม ไหน อ้าว อะไรวะ เกตหาย อุ๊ย อะไรอะ อ๋อ กอง ไหน อ๋อ นี่ไง แม่งนึกว่าโดนเกียนแล้ว ได้อะไรอะ นากาโทฟี่ ทำอะไรวะ เอากล่องมาด้วย แคนโนปี้เชด นากาโทฟี่ ใส่ได้ไหม ใส่ได้ ให้พ่อมึงใส่เถอะ กูไม่ใส่แล้วคนหนึ่งอะ อะไรวะ แล้วก็ อ๋อ วาง เจ็ดเคโคตรมีประโยชน์เลยว่ะ แล้วก็กลับบ้านทางลัดนะครับ ไหนดูซิ ครับเกาะหรือเปล่า นี่ไงครับเกาะได้ Fire Protection อะไรอะ โอ้ ใส่ชุดเกราะก่อน เดี๋ยวเอาสติ๊กมาดิทำดาบได้ปะวะ ทำดาบ ไม่ได้ทำได้แค่ชุดเกราะ โอ้โหไหนดูดิชุดเกราะเสื้อกางเกง อะไรอ่ะโอ้โหได้แค่เนี้ยอันนั้นอะไรอ่ะทำธงได้ มึงจะให้กูทำธง หน้าต่างสูตรคราฟอะไรมั่วไปหมดเลยวะเนี่ย อ๋อฮะ ชั้นหนังสือ ชุดเกราะชุดเกราะวะ แล้วกางเกงดิ ชุดเกราะก็ได้ ไหนลองใส่ดิ ดีกว่าชุดเหล็กหน่อยนึง เก็บไว้ก่อนเผื่อ และอันนี้มันก็อยู่ไหนดีหัวนอนก็ได้อ่ะอยู่นั่นไปก่อน ไหนดูซิเราต้องเตรียมอะไรไปบุกปราสาทบ้างเอาหนังสือไปด้วยอันนึงอะเผื่อไว้ก่อน แล้วก็ ถ่านเอาสติ๊กมาเดี๋ยวทำทอสไปด้วย ทำทอสโอเค อ๋อ แล้วก็ ไป ออกเดินทาง ไปยังปราสาทที่เราต้องเข้า นี่โดยนี่คือพิกัด ที่แคปไว้ จากรอบที่แล้วเหมือนกันที่ไปสำรวจมา ไหนไปทางนี้ โอเค เราถึงแล้วปราสาท ไหนเข้าได้ปะวะ รอบแล้วมันเข้าได้แต่มันวางบล็อก ขุดบล็อกก็ไม่ได้ไม่มีทางเข้า ยังไงขุดได้แล้วไอ้เขียวๆก็หายไปแล้ว อุ้ย เย้ขึ้นมาจากดินว่ะ ขึ้นมาว่ะ หนึ่งอะไรอะหลุมศพ ขุดเลยมีของเปล่าไม่มี ไม่เป็นไร ซอมบี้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  อุ้ยโอ้ย นี่ไง ก็แค่ซอมบี้ หลุมนี้เป็นไรไม่มี อุ้ยอุ้ยอะไรอะกล่อง โอ้โห ไหนดูดิในกล่องแม่งมีอะไรวะ มีเนื้อกับกระดูก ก็หลุมศพ ช่างมันเอากล่องไปด้วย อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เรื่อง ไหนทางเข้าอยู่ไหนเฮ้ยอะไรอะ เทียน เฮ้ยเอากลับไปด้วยเอากลับไปด้วยเอาเทียนกลับไปด้วย โอเค ได้ละ ไงทางเข้าไหนมีอะไรบ้างวะอุ้ยกล่อง เปิด โอ้โหขนนก ว้าวข้างนอกก็ได้ กล่องหนึ่งอะ ขนนก เหมือนเดิมมาข้างนอกก็มี อะไรอะมันฝรั่งสติ๊ก สติ๊ก โอ้อันเนี้ย โอ้ขยะสด โอ้ถ่านขนมปังโอ้ยอะไรอะโอ้ย เอามาไงเนี่ย ไหนดูซิ แปะไฟแปะพื้นไม่ได้ด้วยนะเป็นสแลบ โอ้ยทางแยกไหนดูดิ มีอะไรวะ อะไรกดไม่ได้ มีบันได มีทางแยก ไหนแวะห้องนี้ก่อนดิอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอ๋อหลอกกู หนังสือบินได้ ดอกอะไรดอกหนังสือกับกระดาษ โอ้ไร้ประโยชน์อุ้ยอะไรอ่ะ โอเค ข้างบนมีอะไร ข้างบนมีกล่องมาไหน โอ้มีแต่กระดาษเออมึงมานี่ ช่างแม่งว่างั้นแหละ เอาเกิดอีกแล้ว โอเค ไหนห้องต่อไปมีอะไรอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะเย้ โคตรเท่ Keepsake Casket อะไรอะหลุมศพเหรอโลงศพ ขุดเอากลับบ้านเลย โลงศพใครไม่รู้ตอนนี้ของกูแล้วข้างบนมีอะไรอ่ะอุ๊ยซอมบี้ โดนกูอุ๊ยอุ๊ยเยอะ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  เยอะแป๊บนึงเดี๋ยว โดนกูไมค์คราฟเข้าไปดิโดนกูไมค์คราฟใส่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ยอุ๊ย อ๋อมันมีนี่ อุ๊ยโลกันไม่ได้ โอ้ โอ้สปอนคุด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 อุ๊ยโอ้โห เยอะซะด้วยไงมึงมาทั้งหมู่บ้านเลยมั้ยเนี่ย นี่โดนกูสูตร Minecraft original ไปดิ ต่อบล็อกวางน้ำ โอ้ไม่มีอะไรเลย จักรยาน เข้ามาทำไมเนี่ยมาคุ้มไหมเนี่ย นี่อะไรอ่ะ แค่เนี้ย โอ้เสียเวลาไข่มาจากไหนเนี่ย มาโดนกูแล้วล่ะ ทีละตัวเลยอุ้ยเมื่อกี้เด็กเหรออุ้ยเด็ก แป๊บนึง มีเด็กด้วย อุ้ย อุ้ยโอ้โห เด็ก ก่อนเลยเอาอะไรโอ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย เด็กเด็ก เด็กอ๋อเด็กกูก็ไม่เว้น ทันไหมเนี่ย เร็ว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 เออได้อะไรอ่ะ X X Animate X X Animate Essence เอาไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน วิเทียน โยนออกมานี่ก่อน ไหนข้างบนมีอะไร อะไรอ่ะ เอ๊ะหัวกะโหลกไงต่อ อ๋อทางขึ้น มีอะไรอีกวิเทียน อ้าวมีของวะ ไม่มี ไม่มี แล้วจะขึ้นมาเพื่อ โอ้โหไร้ประโยชน์เสียเวลากูลงอีกเนี่ยดูเนี่ยหนังสือเปล่า เฮีย ปัญญาอ่อนปะวะ เสียเวลากูเนี่ยขึ้นมาจากไหนเนี่ย มึงมาไงเนี่ยมึงปีนเป็นด้วยเหรอเนี่ย ไหนบันได ไหนทางแยกหมดยังหมดแล้ว นี่ทางเข้า นี่โอเคไปมาแล้วโอเคมาขึ้นบันได เอาแปะอะไรเนี่ยแปะทอสไปก่อน รูปอะไรอ่ะ รูปเหี้ยแล้วนะ เอาช่างมัน ไปขึ้นต่อ อุ้ยโอ้เย่หลุมดักควาย ข้างนอกข้างนอกไม่ได้แดกอุ้ยมี อุ้ย ไม่ได้แดก อุ้ย เกือบร้องหมอแล้วอุ้ยอะไรอะมาไงเนี่ย เอ้า เออดีเหมือนกันละ ไปละ ยาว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  หลุมเต็มไปหมดเลยมันอะไรเนี่ยซ่อมมั่งไหมเนี่ยมึงอยู่ยังไงเนี่ย อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ อุ้ยอุ้ย โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย ยังดีระเบิดมันมากคุยกล้อง เอ็นชาร์จอะไรอะ Vibration Efficiency Respiration เอามาทำไม เก็บไว้ก่อนเผื่อ กล่องด้วยหนังสือ อ๋อนี่นึกว่าจะหลอกกูอีกอุ้ย มันหลอกซ้อนหลอก โดน ไหนข้างบนมีอะไร กล่อง ลิปไทยเหมือนชื่อเพลงเลยหมวกทอง ไหลวะเนี่ย เต็มหมดแล้วของในตัวกู นี้ทิ้งก่อน Blank Magic Map อะไรอ่ะเอามาก่อนอ่ะอันนี้กินได้เอามา ซุปน่าสงสัย เอามาก่อนนะแทนนี้ โอเคไหนมีอะไรมั่ง บันได เฮ้ยเกิดช่างมันไว้งั้นแหละอุ้ย โอ้ยกงสปอนขุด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  มึงอย่าพึ่งดิเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหเยอะจัด เกิดเมื่อกี้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่ก็มีอีกเอา ไปก่อนละ โหแม่งข้างบนมีนั่นอีก ไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปต่อไปต่อไปละ อ๋อขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้ก็สวย เก็บของรูทเลย ชาบับไลท์สวยเอามาสเต็น เก็บไว้ ไปเฮ้ยเหล็กเหล็กต้องเก็บต้องเก็บโลกนี้ไม่มีเหล็กให้ขุดเลย โอเค สวยสวยนี่ของดีอุ้ย Ender Pearl Ender Pearl เอาทิ้งนี้เก็บ Ender Pearl ขนมปัง Cloud Splinter เฮียอะไรอยู่วะน่ะ ไหนวะใส่ได้ปะใส่ไม่ได้ คราฟอะไรได้บ้าง ยังไม่ได้ เอามาทำไมวะช่างมันเก็บก่อน เทียนอุ๊ยอุ๊ยอะไรมันตีวะ ไอ้นี่มันบินได้อ๋อนี่ แป๊บแป๊บ นี่ไงลอดช่องชวีดากอง เอาดิ นี่เพิ่งเกิดนี่เพิ่งเกิดโดน อุ๊ยอุ๊ย หูแม่งต่อแถวมาเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ รอแป๊บรอแป๊บ ได้ได้ ไหน มีอะไรใช้บ้างเนี่ย ลง ไปนึงถึงยังวะถึงยัง ยังนี่ไง เจอ Minecraft ไปดิสูตร Minecraft เกมเหลี่ยมคนเหลี่ยมนี่นี่ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมึงโดดได้ด้วย นี่ไง ที่เหลือมึงโดนนี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ย มาขุดขุดขุด สวย แม่งตีแรงจังวะ อะไรอะ Moonworm Queen ราชินีหนอนพระจันทร์ อะไรทำอะไรได้อะ อะไรอะใส่ไม่ได้คลิกขวาได้แต่ไม่เกิดอะไรขึ้นอุ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย หนอน หนอนอะไร หนอนพระจันทร์ อ๋อ ใช้ได้ อี อีมาขยับได้ดูดิ อ่ะเก็บไม่ได้ด้วย เฮียกูต้องเอามาไว้ในช่อง inventory มาขยับด้วยนะ วาง มีแสง เก็บก็ไม่ได้ โอ้อะไรวะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อมีประโยชน์ ไหนห้องนี้มีอะไรบ้าง ขวด อุ้ย เยสมีเสียงด้วย น้ำ ยาอะไรอะ instant health ช่างมัน ไหนมีอะไรอีก มันจะตีกูปะเนี่ย นี่ไง เอาแม่งหลอกกูอีก หลอกซ้อนหลอกซ้อนหลอกกูโดนละอุ้ยกล้อง Potion of Swiftness ช่างมันไม่นั่นแหละ เอามาก่อนก็ได้อะ ทิ้งเลยดีวะ ทิ้งเนื้อไป เอา glowstone มา เพราะต้องใช้ ก็ ทิปไทพาวเวอร์ หนังสือ ทิ้ง charcoal เก็บ gunpowder มา โอเค ไหนมีอะไรอีกไหม อันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีอะไร ขยะสด เสียเวลากูอีกแล้วแม่ง ไหน ห้องนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ ห้องนี้เป็นคุก ไหน อุ้ย enchant เป็นยังขุดก่อน โดนแน่ละ ขุดกองก่อนเลย กล่องอะไร lapis พร้อม สวย ที่ปั๊มเวล หนึ่ง มา นักโทษออกมาเดี๋ยวประหารกัน นี่ไง ประหาร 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 นี่ นี่ โอเค ไหนดูดิ enchant ได้ โอเค อุ้ย ไม่มี โอเค ไหนซิ enchant อะไรดี หลังจากนั้นนะครับผมก็ enchant พวกชุดเกราะ หมวกกางเกง รองเท้า แล้วก็ดาบ pickaxe อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เท่าที่มันทำได้ก็ enchant ไปก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็แวะข้างทางฟาร์มของไปเรื่อยๆครับ เท่าที่ทำได้ ก็จะตัดมาให้ดูเป็นบางส่วนแล้วกันนะครับ น่าจะใกล้ถึงแล้ว น่าจะครึ่งหนึ่ง หลุมแม่งเต็มไปหมดเลยอะไรวะ อุ้ย เกือบร้องมอแล้วกู อุ้ย อุ้ย โอ้โห มึงมาจากไหนเนี่ย หลายรอบนะ สวย อุ้ยทางแยกอุ้ยอ๋อกูรู้แล้วเขายิงกูนี่เอง แป๊บแป๊บแป๊บมึงรอแป๊บมาไหนนี่ไงนี่ เลยลงไปเลย ทางแยกอะไรวะ ขึ้นไปข้างบนและอีกอันหนึ่งอะ อีกอันก็ ขึ้นไปข้างบนเชื่อมกัน อะไรวะช่างแม่งก็เลือกนี้แหละ ใกล้ถึงแล้ว หลุมเต็มไปหมดเลย ซ่อมบ้างน้ำบันไดนะ นี่ไงรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ย หลุมแม่งเต็มหมดเลยอะไรวะ ไหนข้างบนมีอะไรวะอุ้ย เหี้ยห้องบอสก็ไม่บอก แม่งทำอะไรได้วะเอ้าไปไหนแล้ว อุ้ยวาร์ปได้นี่ อุ้ยตีไม่เข้าไปไหนแล้ววะวาร์ปได้ปักท็อตก่อนมองไม่เห็น อ๋อตัวนี้ตัวปลอม อันนี้ก็ตัวปลอมอ๋ออยู่นู่นตัวจริงมีเกาะอุ้ย ระเบิด มึงโดนอุ้ยอุ้ยแรงมากอุ้ยมึงรอแป๊บ พักยกพักยก มีอะไรใส่อันไหนดีกว่ากันวะโอ้ช่างแม่งและ อันนี้ใส่มาก่อน กูจะตายจะตาย ตีตัวปลอมก่อนก็ไม่ได้โอ้โหชาวเอาไลท์แตก ทำไงดีวะ ตีไม่เข้าเลยอะ ยังไงนี่ตีไม่เข้าตีไม่เข้าเอาว้าไปแล้ว แล้วกูต้องทำยังไงอุ้ย เอาหายอีกแล้ว เป็นอะไรวะ ก็ตีตัวน้อยก่อนก็ไม่ใช่ ตีตัวหลักก็ไม่ได้ มึงหายอีกแล้วลงบันไดไปแล้วนี่ ตีไม่ได้ กลางโล่เลย โอ้โหแม่งโล่กันไม่อยู่ ตีอ้ว อะไร แล้วกูจะตีมันยังไง เมื่อกี้แอบแวะไปถาม ChatGPT มาแล้ว มันบอกว่าให้ตีเวทย้อนกลับไปหามันจนเกาะมันแตก แล้วก็คอยตีมันตอนเฟส2เพราะว่าโล่มันจะหายไปแล้วแป๊บนึงเก็บของกัน เดี๋ยวกูไปใหม่แล้วมึงโดนกูแน่ จะได้ของมาเยอะอยู่นะเนี่ย มึงโดนกูแน่ ละไหนไอ้นี่ทำอะไรได้ คลิกขวา ใส่ไม่ได้ เก็บไว้ก่อนก็ได้นะเก็บไว้ เอาเกาะนี้ไปเผื่อ หมวกอะไรอะเวลอะ ถังน้ำ Ender Pearl อาหารบอกให้เอาอาหารไปเยอะๆนี่ก็เยอะสุดของกูแล้วเนี่ย โอเค ได้ แป๊บนึงต้องขออนุญาต ทำฟาร์มก่อน เอาละ ฟาร์มแบบนี้พอแล้วแล้วแต่มันฝรั่งมันอยู่ไหนวะมันฝรั่งแม่งหาย เอ้า มันฝรั่ง มันฝรั่งหายไปไหน โอ้โห ก็เอาไปเก็บไว้ไหนอีกวะ มันฝรั่งหายเฉย มันบอกให้ใช้ธนูด้วยไอ้ ChatGPT อ่ะแต่แบบไม่มีธนูไงเดี๋ยวคราฟก่อน แม่ง มีอยู่2ดอกช่างแม่งกูไม่ใช้แล้วลูกธนูอะ เดี๋ยวดาบจะพังแล้ววะ ทำดาบเพิ่ม โอเค แล้วก็ ถังน้ำไป2ถัง เนื้อเน่าไปก่อนก็ได้ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละมึงโดนกูแน่เดี๋ยวกูไปใหม่ เอาล่ะกูมาถึงแล้วมึงโดนกูแน่กูมีข้อมูลแล้วน้อง ไหนวะตีเวทไหนมึงยิงมาดิ ยิงโอ้ยอะไรอะยิงไม่โดน วาร์ป ไหนไหนไหนนี่ไงอุ้ยได้จริงว่ะ เฮ้ยได้จริงอุ้ยอุ้ย นี่ว่าตีแตกได้ด้วย อุ้ยโอ้โหไอ้นี่ตีได้วะ ตีไม่น่าได้วะ อุ้ยโอ้โห โคตรแรง เอาล่ะรอบนี้กูมาใหม่กูบอกเลย แต่กูมีเทคนิคลับ มึงดูนี่ไม่เป็นไรไม่มีที่วาง เดี๋ยวกูสร้าง safe zone ของตัวเองได้กูแม่งไมน์คราฟว่ะ กูวางบล็อกและขุด รอแป๊บนี่ กูจะ นอนตรงนี้แหละแล้วกูจะตายกูจะเกิดตรงนี้แหละกูจะเกิดมาฆ่ามึงแบบซูบารุอ่ะรู้จักเปล่าแม่ง นิดหนึ่งวางฝนตกอีก save เลย มึงโดนกูแน่เฮีย อุ้ยเฮียเกือบตก มากูพร้อมแล้ว โล่มันไม่รีด้วย มาเข้ามาเลยนี่หนึ่งทีสองทีเอาวาร์ปหลบ อ๋อ นี่ไงเอาไปอีกหนึ่งทีหลบไปก่อน ฟ้าผ่าอีกโอ้โหเสียงอย่างดัง มึงยิงไม่ดิมึงยิงไม่ดิ นี่ไงอุ้ยเลือดสีม่วง อะไรอะเฟส2เหรอ แล้วกูตีสดนี่ไงตีเข้าแล้วตัวเหี้ยแล้วนะ โดนนี่ไงเอาวาร์ปหนีวาร์ปหนี ตัวอะไรไม่เต็มไปหมดแล้วน่ะ วางน้ำก่อน เชี่ยอย่างเยอะเลยฮะล่วงมาแล้วเอามาแล้ว อ๋อโล่มันสะท้อนได้ วิ่งงี้สวยเลยนี่ ยิงมาโล่สะท้อน ไม่เห็นตรงวะอุ้ยเย้เขาได้ อ๋อไปแล้วไปแล้วยิงกูยิงไม่ดิ ได้ทั้งวันได้ทั้งวัน ได้ยันพรุ่งนี้อ่ะ นี่ไง เป็นหนึ่งเก็บน้ำก่อนไม่มาค่ะอุ้ยมันได้ อุ้ยแรงนี่ไงโดนไปครึ่งหลอดเอาไปก่อน ตัวเฮียอะไรเต็มไปหมดแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งเร็วด้วยอุ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรมึงโดนกูไม่ กูมาละนี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งทีสองที แม่งเสกลูกน้องอย่างเงี้ย หนึ่งโอ้โห ลูกน้องอย่างเยอะเลยมึงเป็นอะไรวะอุ้ยฮิวเลือดเมื่อกี้มันฮิวเลือดได้ด้วย โอ้โหมึงดูเลือดมันเพิ่มอ่ะ โอ้ เชี่ย ไปไหนละโอ้โหแม่ง เอาเลือดสีแดงละอะไรวะ เลือดสีแดงคือเหี้ยอะไรไปไหนละ โอ้ยเจ๊เขาเปลี่ยนเป็นนักดาบว่ะ นักเวทมาใช้ดาบมึงจะสู้นักดาบแต่แรกอย่างกูได้หรอไปไหนละ เอานี่ไงนี่ไง อัดไปก่อนหนึ่งทีนี่ไงทีเดียว นี่ไง อะไรเลยอะไรเลยไปแล้วไปแล้วสันอ๋อ เหลือแต่มงกุฎอ๋อ เฮ้ยเยสอะไรอ่ะ เยส มึงจะมีเฟสต่อไปไหมเนี่ย อ๋อเสกกล่องเอาของ สว่างเลย โอเคกูสาธุกูขอของดีๆกูไม่ขอแบบรอบที่แล้วขอของดีๆ ได้โปรด อุ๊ยอะไรอะ Twilight Trophy เย้ คาถาว่ะ ดาบทองหนึ่งอันดาบทองสองอันชุดเกราะทอง มึงอะไรกะทองนักหนาวะมึงไม่มีอย่างอื่นหรอชุดเกราะแบบดีๆอย่างเงี้ย ไหนดิ Sharpness Twilight Trophy ใส่ได้ให้พ่อมึงใส่แล้วกูไม่ใส่แล้วแม่ง อะไรคาถา Scepter of Twilight ยิงอุ๊ยเยส ยิงเวทที่มันใช้ป่ะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนใช้ได้แค่99ครั้งด้วย มา กลับบ้าน โดยที่หลังจากที่เราฆ่าไอ้บอสตัวเมื่อกี้ไปนะ ก็เราก็จะอยู่ที่บอสตัวที่2นะ ตรงที่แยกเป็น3สาย ซึ่งก็จะแยกเป็น3ตัวเป็น Phantom Knight Alpha Yeti แล้วก็ Minoshroom แล้วก็เราต้องปราบทุกตัว ใช่ นั่นคือเป้าหมาย แต่ว่าตอนนี้เรายังหาที่ที่ไอ้พวก3ตัวเนี้ยยังไม่เจอเลย ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปตีมันได้ตอนไหน อาจจะเป็น part หน้านะ เพราะว่า Alpha Yeti ก็ต้องอยู่ตรงที่หิมะปะ หิมะใกล้ๆบ้านเราก็เหมือนจะมีอยู่นะ เดี๋ยวก็ต้องลองไปดู part หน้า เดี๋ยวเจอกัน